สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลับท่องเที่ยวที่ดีที่สุดนะคะ กับบริษัท World Ventures โดยทีม Number One Club ค่ะ เพียงแค่คุณมีความฝันนะคะ แล้วก็รักในการท่องเที่ยว สร้างรายได้ไปพร้อมกับวันพักผ่อน มันจะดีแค่ไหนคะ ถ้าวันนี้คุณได้พักผ่อนไปพร้อมกับการสร้างรายได้ หลักการง่ายๆของบริษัทนี้ง่ายๆเลยค่ะ คือ Dream Trip Dream Trip คืออะไรคะ เพียงแค่คุณสามารถมีรายได้พร้อมกับการพักผ่อน ท่องเที่ยวทั่วโลกในราคาประหยัด พักผ่อนในโรงแรม 5 ดาว สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ รับรายได้อย่างไม่รู้จบ เราลองมาดูกันนะคะว่าการรับรายได้อย่างไม่รู้จบเป็นยังไง World Ventures จะส่งให้คุณสัมผัสกับประสบการณ์ที่คุณไม่สามารถสัมผัสได้ที่ไหนมาก่อน แต่มันไม่หยุดแค่นั้น สำหรับสิทธิพิเศษมากมายสำหรับสมาชิก โดยผ่านการจองจากโลเวีย ทั้งโรงแรม รถ เครื่องบิน คุณสามารถจองผ่านเว็บนี้ของเราได้เลย ในวันนี้คุณสามารถพักผ่อนได้รวดเร็วขึ้น หรือคุณจะพักผ่อนตอนนี้ก็ได้ ทุกๆครั้งที่คุณท่องเที่ยวหรือว่าช้อปปิ้ง แต้มของคุณจะถูกสะสมในครั้งต่อไป โห มันดีมากๆเลย คลับของเรานะคะ เหมือนกับการซื้อฟิตเนส ค่าสมัครเพียง 250 เหรียญนะคะ และจ่ายรายเดือนทุกๆเดือนเดือนละ 50 เหรียญ ส่วนผู้ที่ต้องการสมัครเป็นนักธุรกิจนะคะ สามารถสมัครได้ในราคาสมาชิกอยู่ที่ 299 เหรียญ และจ่ายรายเดือนเพียง 66 เหรียญ โดยที่จะได้คืนทุกๆ 50 เหรียญของทุกๆเดือน และจะรวมจ่ายคืนให้คุณทั้งหมดเมื่อครบ 1 ปี เห็นไหมล่ะคะว่าคุณแทบจะไม่ต้องเสียอะไรเลย เมื่อคุณเข้ามาอยู่กับเรา คุณจะได้คืนเป็น point Dream Trip Reward Point สามารถใช้ในการท่องเที่ยวได้ตามใจของคุณ หลังจากที่คุณสมัครเข้ามาแล้ว ทางบริษัทจะคืนเป็น Dream Trip Reward โดยที่จะคืนให้คุณทันที 200 เหรียญ และคืนเดือนแรกอีก 50 เหรียญ หลังจากที่คุณจ่ายรายเดือนเดือนละ 66 เหรียญแล้ว คุณจะได้ Dream Trip เดือนละ 50 เหรียญ เมื่อครบ 1 ปี ทางบริษัทจะคืนให้คุณเป็นในรูปแบบ Point ซึ่ง 1 Point เท่ากับ 1 ดอลลาร์ ตัวอย่างเช่น การสมัครเราได้ Point คืน 200 เหรียญ การจ่ายรายเดือน 3 เดือนเท่ากับ 150 เหรียญ โดยที่ 200 เหรียญจะบอกและกำหนดวันอายุ แต่ถ้าหากคุณแนะนำเพื่อนของคุณเข้ามาในคลับสมาชิกของเรา 4 รหัส คุณก็อาจจะไม่ต้องชำระค่าบริการรายเดือนอีกต่อไป เมื่อคุณท่องเที่ยวในราคาลดสุดพิเศษแล้ว คุณยังสามารถใช้ point ที่มีในการสมัครในครั้งแรก นำมาลดในทริปท่องเที่ยว เช่น ทริปเขาหลัก ราคาที่ 239 เหรียญ คุณนำ point ที่มี 200 point นำมาลดในทริปนี้ คุณจะจ่ายเพียง 39 เหรียญ ทริปต่อไป ลาสเวกัส ราคา 289 เหรียญ คุณใช้ point ที่มี 200 point นำมาลดในทริปท่องเที่ยวนี้ คุณจะจ่ายเพียง 89 เหรียญ เห็นไหมคะ แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะเที่ยวในปีนี้ เก็บไว้เที่ยวในปีหน้าก็ได้ การรับรายได้ของ World Ventures นะคะ มีอยู่ 8 ช่องทาง โดยแบ่งเป็น 5 กระเป๋า คือ 1. Cash กระเป๋าเงินสด 2. Training Dollar กระเป๋าการเรียนรู้ 3. Travel Dollars กระเป๋าท่องเที่ยว 4. Dream Car Bonus กระเป๋ารถยนต์ และ 5. Dream House Bonus กระเป๋าบ้าน รายได้ช่องทางที่ 1 รายได้จากการแนะนำหรือ Sponsor Bonus เราแนะนำ1รหัสได้ 20 เหรียญหรือ 600 บาท แนะนำในรหัสที่ 2 ได้อีก 20 เหรียญ คุณสามารถแนะนำได้ไม่จำกัด แต่ถ้าหากคุณแนะนำได้ครบ 4 รหัส คุณไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมรายเดือน 66 เหรียญอีกต่อไป สมมุติว่าคุณแนะนำเพื่อนเข้ามาร่วมคลับของเรา 6 รหัส คุณรับรายได้ 120 เหรียญในทันที รายได้ช่องทางที่ 2 โบนัสเบี้ยขยัน เราแนะนำตรง 6 รหัส ภายใน 4 อาทิตย์ติดกัน จะได้รับโบนัสเบี้ยขยัน 250 เหรียญในทันที ถ้าคุณขยันมาก คุณก็จะได้รับรายได้มากเช่นเดียวกัน โบนัสช่องทางที่ 3 โบนัสการเรียนรู้ Training Dollars ถ้าคุณแนะนำส่วนตัว 6 รหัสภายใน 4 สัปดาห์ คุณจะรับโบนัสเพิ่มข้อนี้อีก 100 เหรียญ จากข้อ 2 เรียกว่า double bonus เลยทีเดียว โบนัสช่องทางที่ 4 โบนัสวงจร หรือ Cycle Bonus คุณสามารถเกษียณในช่องทางนี้ได้ คุณสามารถหยุดทำงานได้ แต่ระบบไม่ได้หยุดตาม โดยที่คุณมี 3 รหัสซ้าย 3 รหัสขวา นับรหัสทุกคนใต้องค์กรของเรา ไม่ว่าจะเป็นการสมัครจากตัวเรา upline โยนลงมาให้ หรือ downline ขยายทีมงาน ถ้ามีฝั่งซ้าย 3 รหัส ฝั่งขวา 3 รหัส ถ้าเราสมัครเข้ามาใน 8 สัปดาห์แรก เราจะรับรายได้ cycle ละ 200 เหรียญ หลังจาก 8 สัปดาห์ คุณจะได้รับ cycle ละ 100 เหรียญ ยกตัวอย่างเช่น เรานับทุกคนใต้องค์กรของเรา รวมทั้งฝั่งซ้าย 3 รหัส ฝั่งขวา 3 รหัส คิดเป็น 1 cycle นับลึกไม่จำกัดชั้น ทุกรหัสทั่วโลก คุณสามารถรับรายได้สูงสุด 100,000 เหรียญต่อเดือน หรือ 3 ล้านบาทต่อเดือน เราสามารถรับรายได้มากมายขนาดนี้เชียวหรือ แต่ถ้าอยากรู้คุณต้องลอง โบนัสช่องทางที่ 5 โบนัสการท่องเที่ยว หรือ Travel Dollars ทุกๆ 1-5 cycle สามารถรับรายได้เป็นกระเป๋าเงินสด และทุก cycle ที่ 6 เรียกว่า Travel Dollar รับเป็นเหรียญสำหรับการท่องเที่ยว ช่องทางนี้เราสามารถท่องเที่ยวสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ได้จากโบนัสช่องทางนี้ คุณพร้อมไปกับเราหรือยัง โบนัสช่องทางที่ 6 โบนัสประจำตำแหน่ง ในตำแหน่งแรก ตำแหน่ง SR คุณมีฝั่งซ้าย 30 รหัส ฝั่งขวา 30 รหัส รับรายได้สูงสุด 500 เหรียญต่อเดือน ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่ง DR ฝั่งซ้าย 90 รหัส ฝั่งขวา 90 รหัส รับรายได้สูงสุด 2,000 เหรียญต่อเดือน ตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่ง MD ใต้องค์กรของคุณมี 400 รหัส รับรายได้สูงสุด 5,000 เหรียญต่อเดือน และสูงสุด ตำแหน่ง IMD ใต้องค์กรของคุณมีอยู่ 3,000 รหัส รับรายได้สูงสุด 50,000 เหรียญต่อเดือน หรือ 1,500,000 บาทต่อเดือน นี่มากกว่ารายได้ทั้งปีของใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียว และคุณจะไม่เปิดโอกาสดีๆ แบบนี้ให้กับคุณเองทุก ๆ เดือนหรือ โบนัสช่องทางที่ 7 โบนัสรถยนต์ในฝัน Dream Car Bonus ถ้าคุณขึ้นตำแหน่ง RMD หรือ NMD คุณจะได้รับโบนัสรถยนต์เดือนละ 1,000 เหรียญต่อเดือน และถ้าคุณขึ้นตำแหน่ง IMD คุณจะได้รับโบนัสรถยนต์เดือนละ 1,500 เหรียญต่อเดือน สมมุติว่าคุณผ่อน BMW คันแรกหมด และคุณสามารถผ่อนคันต่อไปอาจจะเป็น Benz หรือ Porsche ออกมาขับอีกสักคันก็ยังได้สำหรับโบนัสช่องทางที่ 8 โบนัสบ้านในฝัน Dream House Bonus เมื่อคุณขึ้นตำแหน่ง IMD คุณจะได้รับโบนัสบ้านในฝันอีก 3,000 เหรียญต่อเดือน หรือประมาณ 100,000 บาทต่อเดือน ตอนนี้คุณเตรียมหาหน้าตาบ้านของคุณได้เลยว่าอยากได้บ้านแบบไหน Modern Contemporary ตามไลฟ์สไตล์ของคุณได้ ถ้าสมัครในตอนนี้เรามีโปรโมชั่น Win and View พิชิตรถ BMW สีเงินไปขับเล่นฟรีๆ 1 คัน สำหรับผู้ที่อยากครอบครอง คุณก็สามารถพิชิตโบนัสนี้ได้เลย โปรโมชั่นต่อไป โปรโมชั่นรถ BMW ทุกคนสามารถทำได้เพียงแค่คุณมียอดกลุ่มรวม 5,000 เหรียญในเดือนนั้น นับทุกคนทั้งคนใหม่ที่สมัครเข้ามาและคนเก่า ที่เป็นสายเลือดของคุณ เช่น เจนที่ 1 2 3 หรือลูก หลาน เหลนของเราลงไป เดือนที่ 1 รับเป็นเดือนเงินสด 300 เหรียญหรือประมาณ 9,000 บาท เดือนที่ 2 รับเป็นเงินสด 300 เหรียญ เดือนที่ 3 คุณจะเลือกเป็นเงินสด 300 เหรียญหรือรับเป็นเหรียญสำหรับการท่องเที่ยวที่เรียกว่า โรเบียบัค 600 เหรียญหรือประมาณ 18,000 บาทก็ได้ รับแบบนี้ต่อเนื่องไปอีก 36 เดือน โปรโมชั่น Win and Will มีคนมากมายทั่วโลกสามารถพิชิตโปรโมชั่นนี้มาแล้ว และทุกๆ 1 ชั่วโมง 6 นาที จะมีคนบนโลกนี้ได้รับโปรโมชั่นนี้ และคุณเป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน โปรโมชั่นขึ้นตำแหน่ง DR หรือ Director ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ 2 ภายใน 3 เดือนที่คุณสมัครเข้ามา โดยมีทีมงานฝั่งซ้าย 90 รหัส ฝั่งขวา 90 รหัส และต้องมีสมาชิกตระกูลหรือสายเลือดของเรา รวมอย่างน้อย 140 รหัส คุณจะได้รับโบนัส Director เป็นเงินสด 5,000 เหรียญหรือ 150,000 บาททันที โปรโมชั่นการขึ้นตำแหน่ง RMD คุณจะได้รับทริปการท่องเที่ยวระดับ VIP สุดหรู 15 วันทุกปี กับคนพิเศษของคุณ ทริปนี้จะเป็นทริปของขวัญสำหรับคนพิเศษของคุณอย่างไม่มีวันลืม โบนัสช่องทางต่อไป โบนัสการขยายศูนย์ธุรกิจฟรี คุณขยายธุรกิจในรหัสแรก จนขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัท และรับรายได้ 25,000 เหรียญต่อสัปดาห์ บริษัทจะเพิ่มศูนย์ธุรกิจที่ 2 โดยอัตโนมัติ และจะวางอยู่ระหว่างศูนย์ธุรกิจแรกของคุณ กับรหัสผู้แนะนำของคุณ โดยศูนย์ที่ 2 ของคุณ คุณสร้างทีมขาใน ข้างเดียว คุณก็รับรายได้เพิ่ม และถ้าคุณมีรายได้ 25,000 เหรียญต่อสัปดาห์ ทางบริษัทจะขยายศูนย์ธุรกิจให้คุณ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีขีดจำกัด การเริ่มต้นธุรกิจ World Venture ค่าสมัครสมาชิกครั้งแรกครั้งเดียว 299 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 9,900 บาท ค่าบริการรายเดือน 66 เหรียญ แต่ถ้าหากเราแนะนำส่วนตัวครบ 4 รหัส เราไม่ต้องชำระอีกต่อไป 299 เหรียญ เราจะได้รับเป็น Dream Trip Reward 200 เหรียญสำหรับการท่องเที่ยว และสิ้นเดือนแรกที่เราสมัครเข้ามา เราจะได้รับ Dream Trip Reward อีก 50 เหรียญสำหรับการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเราลงทุนในการเริ่มธุรกิจเพียง 49 เหรียญหรือ 1,600 บาท คุณจะได้รับธุรกิจที่มีหนึ่งเดียวในโลก สร้างรายได้ให้คุณตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนค่าบริการรายเดือน 66 เหรียญนั้น คุณจะได้รับคืน 50 เหรียญเป็น Dream Trip Reward ไว้สำหรับการท่องเที่ยว เหมือนคุณลงทุนในแต่ละเดือนเพียง 16 เหรียญหรือประมาณ 500 บาทเท่านั้น คุณจะได้รับ รายได้แบบนี้ตลอดไป ได้เที่ยวฟรี ได้รับรถในฝัน ได้รับบ้านในฝัน คุณจะเป็นคนคว้าโอกาสนี้ได้หรือเปล่า การเริ่มต้นธุรกิจกับทีมง่ายๆเพียง 1. คุณเชื่อและตัดสินใจสมัครกับเรา 2. แนะนำส่วนตัว 6 รหัส 3. ช่วย 6 รหัสแรกของเราให้แตกอีก 6 รหัส มาดูภาพตัวอย่างกันนะคะ คุณแนะนำมา 6 รหัส วางฝั่งซ้าย 3 รหัส วางฝั่งขวา 3 รหัส รายได้ที่เกิดขึ้น ค่าแนะนำ 120 เหรียญ ค่าเบี้ยขยัน 250 เหรียญ ค่าไซเคิล 200 เหรียญ รวมรายได้ทั้งหมด 570 เหรียญ และคุณยังไม่ต้องเสียค่าบริการรายเดือนอีกต่อไป ดังนั้นคุณจะมีรายได้ 570 เหรียญ ลบค่าสมัครในครั้งแรก 290 เหรียญ คุณจะได้กำไร 271 เหรียญ ยกตัวอย่าง คุณแนะนำ 6 รหัสแรก วางฝั่งซ้าย 3 รหัส วางฝั่งขวา 3 รหัส คุณจะมีรายได้ 19,000 บาท ดังนั้นคุณจะคืนทุนและไม่เสียค่าบริการรายเดือน และยังได้กำไรประมาณ 10,000 บาท ต่อไปคุณช่วย 3 รหัสแรกในฝั่งซ้าย ให้แตกอีก 6 รหัส เป็น 18 รหัส และช่วย 3 รหัสแรกในฝั่งขวา ให้แตกอีก 6 รหัส เป็น 18 รหัสในฝั่งขวา คุณจะมีรายได้ประมาณ 40,000 บาท ดังนั้น รหัสซ้าย 3 รหัสแรก รหัสขวา 3 รหัสแรก คุณ จะคืนทุนและไม่ต้องเสียรายเดือน และได้กำไรประมาณ 10,000 บาท เช่นเดียวกัน จากนั้นคุณช่วยอีก 18 รหัสต่อไปให้แตกอีก 6 รหัส เป็น 108 รหัสทั้งสองฝั่ง คุณจะมีรายได้ 120,000 บาท เราสามารถเริ่มต้นง่ายๆ แบบนี้ทุกคนในทีม ก็สามารถรับรายได้หลักล้านต่อเดือน มีรถในฝัน มีบ้านในฝัน และเที่ยวพิเศษแบบ VIP ทุกๆปี เมื่อคุณเข้ามาอยู่กับเรา คุณก็คือคนที่ได้รับของขวัญที่พิเศษที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุด เงินส่วนหนึ่งจากการสมัครสมาชิกของคุณจะเข้าไปสู่องค์กรการกุศล ซึ่งคุณเป็นผู้มอบโอกาสดีๆให้กับคนอีกมากมาย เข้ามารับประสบการณ์อันน่ามหัศจรรย์นี้กับเรา เราอยากให้คุณเข้ามาร่วมด้วยกับเราเช่นกัน You should be here.
เราขอเวลาคุณอีกสัก1 นาที เป็นทางเลือกพิเศษ ถ้าคลับนี้เหมาะสำหรับคุณ เดินทางตามหาผู้แนะนำของคุณ แล้วบอกเล่าความฝันของคุณให้เขาฟัง แล้วมาร่วมกันได้เลย เอาป้าย You should be here แล้วเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆได้ที่นี่ เพราะนี่คือแนวความคิดของคนทั้งโลก ทำได้ทั่วโลก ขยายได้ทั่วโลก ขอบคุณและหวังว่าจะพบคุณในรูป You should be here กับทีมที่ดีที่สุด ทีม Number One ครับ